เต๋ ดีจ้าทุกคน วันนี้อยู่ในบ้านช่วงกักตัวโควิดก็ไม่รู้จะไปไหน ไปหาวิดีโอเก่าๆที่เคยทำมา ก็เลยเจอวิดีโอนี้ น่าจะปีกว่าแล้วไม่เจอหมาม้า คิดถึง ก็เลยไปเจอเอาวิดีโอนี้ดูไปน้ำตาไหลไป ก็เลยอยากจะมาแชร์ความน่ารักของหมาม้า แล้ว <laughs> แล้วก็แกล้งหมาม้าด้วย ในในเวลานั้นไม่เชิงว่าแกล้งหรอก แค่เห็นว่าน่ารักก็เลยถ่ายเอาไว้ อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูค่ะ ยังไงเนาะอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
人哋中意食啫，
อ่าค่อยๆคิดค่อยๆคิด
你要整俾佢食啊？
แกะแล้วแกะเป็น
佢都唔知你隻手敏感。唉，你話
ก็กูไม่รู้เลยว่ามันมีแบบนี้
你咪攞副離身啦。
ถ้ากูรู้กูกูก็ไม่นั่นเลย อะไรของกูวะ
บทเรียนชอบแกะของ แกะแล้วไม่รู้จักวาง
อะดู
ยังไงเนาะใส่ยังไงเนาะ เสียบยังไงเนาะ
มันหนาเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่เลย ไม่ได้ติดไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะเก็บตรงคีบตรงกระจกเลย กระจกไม่เกี่ยวเลย มันแค่บังบังไอ้ของนั่นเนี่ยไม่ไม่ให้คว่ำลงมา นี่ถีมันคว้างคว่ำลงมาคือจากข้างบนลงไม่ใช่เหรอ และข้างล่างมาต้องหนีบยังไงไม่ให้มันคว่ำ
痛唔痛㗎？點行？
อยากแกะนะ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
其實你敏感咧，就唔使特登整俾我食㗎。
ลองดูลองดู
ไม่ใช่
มันหยิบอย่างนั้นหรือเปล่า
咁你敏感？
ตอนหยิบลิโซ
我點會唔明啫？君好以前都好中意食咖喱炒，但我對咖喱都敏感㗎，我成日都清佢哋食。
ไม่ใช่อย่างนี้
เละแล้วเละแล้ว
翻去
ไอ้ข้างๆอ่ะ เออ อย่างนั้นอ่ะ เสียบเข้าไปข้างๆเลย
唔會咯。
มันทรมานคนแก่ไงไม่รู้
จริงๆเลยวะ
อยากแกะนะ
เดี๋ยวกูร้องไห้แล้วหมานี่
อ่ะไม่ได้ถ่ายอ่ะทำเลยยังไงละ
อืมเมื่อกี้อ๋อให้มันอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ตรงไม่ใช่เลยข้างหลังน่ะข้างหลังอ่ะคุณพระอ่า
มันไม่เข้านี่
เออน่ะปล่อยแล้ว
ไม่เมื่อกี้กระจกไม่ได้อย่างนี้มาจะก็อยู่ตรงนี้มาไอ้นี่
อันนี้มันอยู่ข้างหลัง
อ๋ออ๋อ
อืมเก็ตยัง
เมื่อกี้เอเอไอที่หนีบไม่อยู่ตรงข้างหน้านี้
อ่าเถียงเถียงเถียง
มันอยู่ข้างหน้านี้ผมว่าอะไรกลมๆหนูว่าอืมอ๋อนี่ดักไว้
ลื้อนะลื้อแล้วเก็บไม่เป็นโอ้โหเคลียร์แล้วนะ
อืม
เคลียร์แล้วนะ
อืมแต่ครั้งแรกที่จับนี่มันอยู่ตรงนี้กูจำได
อ่า
้
อ่าไม่หมดไม่หมดเกาหัวแล้วโอ้ยผมยุ่งแล้วโอ้ยเสียทรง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 เดี๋ยวหน้ามาเสียทรงยังไงดูแล้วน่ารักไหมหมาม่าเราน่ารักเนาะเดี๋ยวรอโควิดก่อนนะโควิดให้มันหายไปก่อนนิดนึงแต่คงยังไม่ได้หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกถ้าโควิดหายไปแล้วก็จะพาหมาม่ามาเที่ยวมาอยู่ตรงนี้สักปีสองปีถ้าหมาม่าไม่เบื่อซะก่อนนะเอาละค่ะถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อให้กำลังใจเจสซี่ได้หาคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันและสุดท้ายนี้ขอบอกกับหมาม่าว่ารักหมาม่าค่ะเย้